ก็มันไม่เข้าใจหัวใจตัวเอง
จิ๊บนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่า
ฟังต้องโมโห
พลังนะ
พลังเยอะเหมือนกันนะหยิบกระทะขึ้นมา
หยิบตะหลิวมา
โอ้โห
คือ
ยิงเข้าไปเลยอ่ะ
คือไอ้มือจับเนี่ยมันเข้าไปฝังอยู่ในตู้เลยเว้ย
ฮะ
อ๋อเหรอ
ตู้เออเนี่ยนี่ไงนี่ไง
จริงเหรอตอนที่เปิด
นี่ไง
ไอ้
คือมือจับมือจับฝากุญแจมันคาอยู่
แล้วตู้หลังนี้เป็นตู้ที่เจ้าคุณพ่อเขารักมากด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอ้เจ้าคุณพ่อ
ตู้เก่าตู้เก่า
ใช่ เป็นตู้เก่า
ผมว่า นี่คือเรื่องจริง
ไม่จริง
ไม่ต้องพูด ไม่แต่เอาจริงในเรื่องนี้ character ที่เหมือนที่สุดคือเจ๊จิ๊บนะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
character ที่เหมือนที่สุดไม่ว่าจะเป็นหัวฟูหรือว่าหน้าอะไรก็ตามแต่คือหน้าเขาเลยคือตัวนี้เลย
แต่เราว่าปังก็เหมือนนะ
เออฟังก็จริงก็เหมือนนะ
ปังก็เหมือนนะ
character เหมือนหน้าไม่เหมือนหรอก
อ่า character แต่หน้า
หน้า
จะบอกว่าตัวเองหน้าตาดีกว่า
พูดดีเป็นสีแก่ปาก
เจนซาว beatbox
แก๊งซาว beatbox
เฮ้ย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 
โอ้ ย
ดูหน้าเจน
อักกันเลย
Beatbox
หน้าพี่เจนดูรังเกียจมากอะ หน้าพี่เจนแบบรังเกียจอะ
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะบอกว่าอะไรนะ
ขอเบาหน่อยขอเบาหน่อย
เบาหน่อย
ไปได้เลย
อ่ะครับผมทำ beatbox ของพี่เขาเรียกอะไรนะ
ของผมเป็นเสียงอากะลุงครับ
อ่ะก็ขอสักที
ไหนไหนบอกก่อน
โอ้โห ต้องให้พี่แจ็คทำต่อนะครับผมว่า
มาคลิปสุดท้ายแล้วแก๊งสาวเล่นใหญ่
มา นี่ไงผู้กำกับเนี่ย
ไม่ได้
เสียงสูง
จัดปิ๊กจัดปิ๊กจัดปิ๊ก
เอ้ย
มันเข้าไปอุ้มเขาผิดอ่ะทีนี้ก็
คือพี่นี่ก็ลุกไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม
เออ คนคนนี้เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ นักแสดงของเราเป็นไงบ้างครับแล้วคุณแกร็บว่าไงบ้างครับผม
ดีฮะดีดี
ดีมากเลยค่ะ สนุกสนุกอ่ะ
สนุกสนุก
สนุกมากนะครับเราดูไปแล้วเป็นไงบ้างครับคุณกรีนว่าไงครับ ชอบในบทบาทตัวเองที่ตัวเองได้เล่นไหมครับ
ชอบค่ะชอบ
อ๋อชอบนะครับคุณโจ้ว่าไงบ้างครับผม
ชอบมากชอบมาก
ชอบมากเลยครับผม
ครับผม
คิดว่าแบบว่าการแสดงแบบนี้เนี่ยจะไปเจอที่อื่นไหมครับนอกจากช่อง True ซี เจ ของเราครับ
นี่ True ซี เจ เป็นบริษัทนะครับไม่ใช่ช่องต้องต้องต้อง
เอา โอเคโอเคโอเค
ต้องเป็นช่อง True for You ครับคุณนิก
โอเค ต้องช่อง
True for You
True for You นะครับผมโอเคครับผม
ครับผมแต่ผลิตโดย
โอเค
True ซีเจ
True ซี เจ อ่า
ครับผม
คุณปาล์มว่าไงครับคุณปาล์ม
ครับ ผมสัญญาผมจะไปร่วมงานกับคุณอีก
เอาโอเคครับผมก็แล้วติดตามดูนะครับสำหรับเรื่องชีช้ำกะหล่ำพลอยหรือว่า Unlucky Ploy นะครับ
นี่ไง
ทางช่อง True
วิชั่นค่ะ
for you Vision
True Vision
ทางวิทาง True Vision
ทาง True Vision นะครับผม
ทางช่อง True Asian Series เอช ดีค่ะ
และก็อะไรครับคุณกรีนพูดต่อเลยครับ คุณกรีนพูดต่อเลยครับทางช่องเลยนะครับคุณกรีนครับ
ทาง True Vision นะคะ ทางช่อง True Asian Series เอช ดีค่ะ
เอช ดีใช่ครับ ดูทางนี้ได้ด้วย
อ่ะ
แอปพลิเคชัน True ไอ
True
ดี
เออ
ไอ ดี แล้วก็ที่สำคัญนะคะอันนี้แบบว่าเป็นการแบบแบบสนับสนุนทุกคนอยากให้ดูมากๆเลยนะคะ
ยังไงครับ
จริงๆก็ถ้าเกิดว่าใครอ่ะสามารถดูสดได้ก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาต้องทำงานอยากดูย้อนหลังดูซ้ำอีกต้องไปดูที่
อืม ครับ ครับ อ่า
Netflix
แต่ว่าถ้าใครไม่มีเวลาจริงแนะนำให้ลาออกจากงานนะครับ เราอยากให้ดูสดจริงๆ
เพื่อมาดู
ไม่ไม่ไม่ดูเลย
ใช่ครับ
เออ
ครับผมติดตามกันเราได้นะครับทางช่อง
ครับผม
True for You นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอ้
ครับ
ย